ก็เป็นช่อง YouTube พวกเราแล้วล่ะ
ไม่แน่เราอาจจะไปออกกกอกการละครก็ได้ ทนายแคทเตรียมใจเลยว่ายังไงอาจจะ
ไหน
ติดตามให้แล้วค่ะทนายแคทนะคะ
ออกกกอก
โอ้นี่นะครับเพื่อนเนาะ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ก็
กรี๊ดกรี๊ดนะคะ พี่หลวงมาแล้วนะคะ
ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นเอฟซีของเรานะครับ
จ้านะคะหนูแฟนคลับกรี๊ดจนคอแตกแล้วนะคะ เห็นพี่หลวง
กราบ ว่าอย่าส่องใกล้ไหลเขาจะเห็นสิว
นะคะจ้านะคะพี่หลวงจ๋านะคะ
โอ้ย
ทุกคน
วันนี้กินข้าวอิ่มไหม
สุดยอดสุดยอด อันต้มเห็ดนะแกงเห็ดสุดยอด
เสียงสดดังโคก แกเห็นนะโงก
แกงเห็ดละโงกน้ำซุปน้ำโกโก้
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ที่บ้านลูกมีอยู่บ่
โอ้ยบางกะปิเขาบอกมีเหรอมีในตลาด
แม่นติ
ในตลาดสดบางกะปิมันก็เป็นเห็ดละโงกต้มแล้ว
ติดตามให้แล้วค่ะ
เออ
บ่
ทนายแคทนะคะ
เขาต้มแล้วเขาก็เขาก็ใส่ห่อเนาะ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
อ่า
มันกินยังไงมันก็ไม่ได้กิน
อันนี้น่ะ
มันมันมันบ่นัวคือจังอันของสดสด
แม่น
อันนี้กรอบกรึบได้กลิ่นหอมของความเป็นเห็ดละโงก
เป็นธรรมชาติ
คือคือถ้าคนไม่รู้จักไม่เคยลองด้วยตัวเองไม่เข้าใจ
ค่ะ
ของธรรมชาติจากป่ามันจะมันจะมีมีกลิ่นเอกลักษณ์นะนะ กินกับข้าวเหนียวห่อนๆนิ่มๆปั้น
อันนี้เพิ่นเอามาผากบักหนู
โอ้ครับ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 
มักทุเรียนพันธุ์ใหม่เด้อค่ะ
ทุเรียนทุเรียนรุ่นใหม่ไม่มีหนาม
ท ทุเรียนรุ่นใหม่มาเบิ่งแม่
หลายภูมีหลายภู
มีมีมีหลาย
เออ
โอ้ติดตาม
ยี่ห้อมีมีหลาย
ครับ
แล้วนะคะคุณทนายแคทกับคุณอิสระโอ้ขอบคุณนะคะ
พันธุ์ค่ะ อืม
เออฝากฝากช่องให้ทีมงานด้วยให้น้องๆนะ
ฝากทนาย
ทนายแคทแคท
ฝากแล้วค่ะ
ติดตามอยู่ค่ะ
บาเยอร์ นะแล้วก็พี่อ้วน
เข้าไปกดติดตามเลยทันทีเลย
เขากดติดตามอยู่เยอะ
เอ่อ
นี่ติดตาม
อยู่ค่ะ
อ้วนอ้วน Channel นะแล้วก็นู่นเลย
เข้าไปเยอะแล้วนะคะนี่
อ้วนใช่ไหมคะค่ะ
อิสระอารมณ์ศิลป์ นะ ฝากพี่หลวงบางไกลฝากช่องกับยูทูบบ้านกกอกทุกช่องด้วยนะครับ
ผมไม่ได้อ่านชื่อขออภัยด้วยนะครับ นายลาบปากกาคุณวาลี
ยังไงก็ดันห้าหมื่นห้าหมื่นนะขาด
ค่ะ
โอ้
อยู่ประมาณสามพันแหละ
โห
ขาดอยู่สามพันแหละ
ติดตามให้แล้วค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะ
สามพันนี่ไม่ไม่ใช่น้อยนะ
สวัสดีพี่หลวงหลายคนเริ่มสวัสดีพี่หลวงแล้วครับตอนนี้
พี่หลวงเว้าลาวก็เป็น
อ่าสวัสดีครับช่อง
เดี๋ยว
ด้วย
ช่องพี่อนุวัฒน์ครับ
เดี๋ยวจะถามว่า
นี้กันนะครับ
วันนี้ดีใจไหม
โอ้ดี
ที่มา
ดีใจตั้งแต่รถสตาร์ทเครื่องบางกะปิแล้ว
ก็ยาดอกเจ้าเนาทุกข่อยค่อยต้องเบิกหึง
ค่ะสนุกสนานนะคะแม่จ้า
พอดีพอดีเราไปจอดที่สระบุรีก็นั่งกินกาแฟคุยกันเมาส์มอยกันในกลุ่ม
ติดตามให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ สั่งรีอาแล้วนะคะ ขอบพระคุณมาก
อืม
แงะดูนาฬิกาเอาบรรลัยแล้วจะเที่ยง
ค่ะน่ารักค่ะ
วันไรเลย
มันก็เลยผิดเวลาครับจากนั้นก็เร่ง speed
พี่อ๋อทนายแค
ก็วัน
เคลียร์กัน
ทน่ารักนะคะ
วันนั้นที่ผมไปปตสก็
ตัวจริงเขาหน้าขาวครับเวลาเขาไลฟ์อยู่
ไม่ได้เจอพี่หลวงเนาะ
เราไม่มีเวลาป
บ้านเขาจะหน้าดำ
ใช่ครับผม
ตสต่างคนต่างทำงาน
ว่าตัวจริงขาวเนาะ
อืม
เออ
หล่อ
ทีมทนายก็มีภารกิจอื่น
เมื่อก่อนนะ
ใช่ครับ
ออกจากปตสก็มีเป้าหมายอื่นเรารู้แล้วเราเราไม่ไปขัดเราเราไม่ไปทำให้เสียเวลา
วันอันนี้เด้เพิ่นก็ตัวดำอยู่มาตากแดด
นะแต่ก็คุยกันหลังบ้านหลังไมค์ว่าเออ จะไปจุดนั้นจุดนั้น
อืม
ตามข่าวนั่นแหละตามข่าวนั่นแหละ
คุณบัวลีเขาบอกว่าพี่หลวงตัวจริงหล่อ
นี่มาสนใจน้องเรา
มันหล่อจริงเหรอ
เขาบอกขาวด้วย
รอรอจริงเลย
เหรอ
แอคิดถึงยายนะสิ
ไป คิดถึง
อันนี้คลิปบ่เป็นยังอะ
ก็
ทำคลิป
เอ่อ
อืม
โอ้ยก็ตามคาดนั่นแหละ
มือเย็นแท้
มานี่ขึ้นขึ้นเม็ดหนึ่ง
ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับ
ไม่อย่างสิว
สิว
ฝาก
สิวผู้สาว
ฝากวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาซ้อมรำที่
สิวผู้สาว
<laughs> สิวผู้สาวค่ะ
นี่
ลองสวยอ่ะคิ้วเคิร์ฟเนี่ยอยากจะไปทำคิ้วเหมือน
คราวที่แล้วก็ได้รับเกียรติจาก
เนี่ยเนี่ย
ประลองมั่ง
คุณย่าชิ
พี่ พี่พี่อ้วนบอกว่าอยากทำคิ้วไม่มีคิ้ว
เนาะคุณย่าชิคุณย่าหนิงมาฝึกซ้อม
เห็นไม่ลองสวย
คราวนั้นไม่ใช่แบบนี้
อ่า
สวย
ไม่มี
สวย
ที่น่ะ
ก่อสร้าง
โค้งคิ้ว
คราวนั้นตรงนี้ก็ยังไม่มี
สวย
ผิวเผิว
คราวนี้เปลี่ยน
ไม่ลองเกิดศูนย์
เนียน
หมดทุกอย่าง
แปดเท่าอายุแม่แคทเลย
ยังโลกอยู่ตอนนั้น
เออตอนตอนนั้นนะที่อนุวัฒน์ก็มานี่วันนั้นแหละใช่ไหมที่เรามาครั้งแรก
แน่นอน แต่ค่อยคิดว่า สงสัยอ้วนแน่นอนเลย
ไม่ได้มานะ เออพี่มานาแหละมาจำได้
ไอ้คิดเห็นอยู่ในนั้นน่ะเออ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปหมด
แต่ตัวจริงโอ้ยบ่ได้อ้วนเด้อนี่
แต่คนเดิมหัวใจเดิม
คนอ้วนก็คิดว่าอ้วน แต่ก็บ่ได้อ้วนเนาะปาเนาะ
ผอมนี่ก็ผอมเหมือนกัน
ก็พรุ่งนี้ซ้อมรำกัน
ผมเจอกันหลายครั้งแล้วครับ
ผอมพี่อ้วนก็ผอม
แต่ทาง
เดี๋ยววันเอ่อวันอาทิตย์
น้ำหนักเท่าไหร่
วันอาทิตย์ก็
ไม่
วันเสาร์วันเสาร์
ไม่ถึงสี่สิบเจ็ด
แต่ยายนะเป็นคนกระดูกใหญ่
เสาร์ก็คุณอ้อมไง
ใช่
ยาย
บอสอ้อมไงบอสอ้อม
เป็นคนโครงใหญ่
ยาย
คุณวินแซ่
ป้าลองเป็นคนกระดูกใหญ่แล้ว
แม่อ้วนเป็นคนมีสะโพก
ห้ามบอกนะว่า
แล้วก็แข็ง
เหมือนแม่แคทเลย
พี่หลวงได้รับ
แรง
หุ่นเหมือนแม่แคท
งบนะ
เออสะโพกนี่ใหญ่เบอะ
เป็นคนสะโพก
ทุกช่อง
บะ
ใหญ่
ห้ามขาน
เลยยาย
หน้าอก
ตัวเลขคอมมิชชั่นพี่หลวงขอร้อง
มีเหมือนแม่แคทเลยหุ่นอย่างเงี้ยแต่
ใช่
เพราะเดี๋ยวพี่หลวงไม่มีตังค์
ตัวเล็กตัวเล็กเหมือนแคท
แล้วเจ้าคือบ่ได้แม่ค่ะ
ไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่ได้ใช่
ทางบ้านรู้เนี่ย
หุ่นก้นหน้าอกไม่ได้
ไม่ต้องบอก
เออนั่นแหละ
แม่มา
ราคา
ไม่ได้เลย
สักอย่าง
เงียบเลย
ตัวเล็ก
เดี๋ยวพี่หลวงจะถูกตรวจสอบทรัพย์สิน
อืมดีใจมากเลยวันนะ
เออเอาแบบว่าไม่ได้
โอ้
ลองก็
ก็ได้
ยอยากเจอ
ผิว
นี่
นาง
เนียน
เออ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องทั้งนั้น
เออเพราะว่าคนที่เขาดูอยู่ตอนนี้เขาเขาบอกว่า
คิดฮอด ผู้ใดมาแตะต้องนี่ไม่ได้เลย ในไลฟ์สดนี่ไลฟ์วี่ตลอดเนาะ
พี่หลวงอ่ะเม้มเงินซ่อนเงิน แต่ที่จริงพี่หลวงก็ไม่ได้หรอก
เขาไปเล่นในห้อง
เออได้
แต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะซ่อนไหม
ตลอด พี่นิดาพี่นิดาก็พี่นิดาก็เป็นเอฟซีแคทเข้าห้องตลอดเอาไปเห็นแคทก็ทักทายห้องไม่ลองนี่แหละ
จริงๆ ก็ซ่อนแหละจริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ซ่อนก็ไม่มีตังค์จ่าย
อืมนั่น
ติดตามไม่ลองนานแล้ว
นอกรายการ
อ่ามีนอกรายการอีก
เออนะครับ
นานแล้ว
เอาจริงๆมันก็แอบแน่นอนเอ้ย
ดีใจเดียวพรุ่งนี้เตรียมตัวเด้อกล้องเป็นร้อยเด้อ
แล้วไปซ่อนไปพ่อบอกเขียบบอกอื้อ
โอ้ โห
เจ้าชิตื่นเต้นเจ้าชิว่าบ่ได้
เกี่ยวอะไร
ใช่
อันนี้มาเจอแค่นี้น้ำจิ้ม
เออ พ่อบอกโม่บอกแตง
ใช่
ถ้าไปลาน
กันทีไปขอ
พอเห็น
ปู
น้ำแน่ๆเนี่ยเขาก็จิตโอ้ยอายเขา
พอเห็นกล้องแล้วแคท เหมือนพูดไม่ออกอ่ะ มันไม่เหมือนเวลาเราไลฟ์สดคนเดียว
แมน
เอาเอาเป็น
เรา
อืม
ว่าเพื่อความสบายใจนอนนอกเขต
เราพูดก็อ่านตามพี่พีเอฟซีพิมพ์มาใช่ไหม
อืม
มุกดาหาร
พอมาเจอกล้องแล้วแบบ
จะลงไปเต่า
อันนี้นะ
จะ
งอยเนาะ
มืออื่นนี่เจ้า
พูดยังไง
แล้วก็ถึงเช้าค่อยตีรถกลับเข้ามาจะเป็นอย่างเงี้ย
เตรียมโลด ถ้าไปปุที่
ใช่
นอนคืนนี้ยี่
ที่ไปที่ลานน่ะ
คนเขาเห็น
สามยี่สี่
เยอะมากนะ
เขาเห็นในไลฟ์สดทนายแคทมาคนจะมาเต็มเลย
ยี่ห้าเช้าวันที่หกเดินทางกลับ นะครับวันจันทร์ก็ทำงานกัน
ใช่
มาดูคนสวยด้วย
ปกติ ทางคุณทนายก็มีภารกิจต้องไปลงในศาล
เจ้าชิว่าบ่ออกเด้อมืออื่นน่ะเจ้าเตรียมคำเว้าโลด
ทางอิสระรวมศิลป์ก็ ก็ต้องไปทำงานต่อเรื่องของการส่งยา
ผู้นั่นก็ถามผู้นี้ก็ถาม บ่เป็นหยังดอกยายสิเป็นกองหนุน
เอาส่งยา
จ้ะ
เฮ้ยเด็กส่งยา
ฉันอยากกินแกงแกงเห็ดนะโงกเพิ่นว่า
เอาจาก โรงงานยานี้ไปส่งโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้
ได้กินเลย ใช่เห็นไหมแคทแคทบ่นนะว่า
เออเขา ตะลอนต้อง
อยากกินเดี๋ยวจะได้กินแกงเห็ดไหม
ตะลอนส่งยาตามโรงพยาบาล
ได้กินแกงเห็ด
แซ่บบ่
แซ่บ
เออไม่ไม่ไม่เขาบอกเขาบอกอย่างนี้นั่งในรถมา
อันนั้นน่ะใส่ แบบแกงแกงคน
มันหวานอ่ะ
เขาบอกว่าวันนี้
อีสาน
มันหวานหวานแบบ
ทีม ตำรวจทนายและโจรเขาว่า
หวานเห็ดอ่ะเห็ด
อ๋อ
อย่างนั้น
มันเห็ดสดอ่ะ
โจรนอนหนูนะโจรนอนหนูไป
เอาเอา
ไอเห็ดอ่ะถ้า
ด้วยกัน
มันไม่
ถ้าเราเราเก็บมาแล้วกินสดๆอ่ะมันจะมัน
โจรนอนหนู อ่า
มันหวานมันใช่
จะอร่อย
มันหวานแบบ
ไม่อันนี้นะเก็บมาสดไหน
โจรนอนหนูนะไม่ใช่นอนเรือนะ
ไม่ไม่ใช่
นั่นแหละค่ะสด
นอโอนอนะ
ต้มไม่ได้ต้มเลย
สดนั่นแหละค่ะ
โจร
ล้างแล้วก็เห็นใช่ไหม
มันจะได้รสชาติที่
ใช่มันได้รสรสชาติ
อ่า
แจ้งให้
เห็ด
ที่
ทราบ
กิน
ของมัน
โสดนะ
กิน
ถ้าไปกินไปกินอยู่
โดยแท้เลย
โสดโสดผู้บ่าวเมีย
ที่ตลาดกรุงเทพแบบมันไม่เป็นรสชาติ
ไม่
ทิ้ง
แบบเนี้ย
มันบ่แซ่บ
มันมันรสชาติมันไม่ได้อย่างนี้เพราะมันแห้ง
ใช่
ผู้บ่าวเมีย
แล้วมัน
ใช่
ทิ้ง
นั่นไปแล้ว
แต่อันเนี้ยคือแบบ
มันหอม
มันหวานจากเห็ดมันมีกลิ่น
อ่า
มันมีกลิ่น
มันหอม
มันมัน
หอม
ธรรมชาติ
ต้องมากินถึงที่อ่ะ
ใช่
นะครับ
หน่อไม้ก็เหมือนกันถ้าถ้าต้มสดๆน่ะแซ่บหน่อ
ถ้าจะให้อร่อยจริงๆให้
หวาน
ไม้น่ะ
ใช่แค่ต้มจิ้มน้ำพริกต้มอะไรมันก็หวานแล้ว
ใช่ ก็อร่อยแล้ว แค่น่ะชอบกินอะไรไอหน่อไม้หน่อไม้ลวก
นั่นรู้
หน่อไม้ไล่นะบ่
ต้มอ่ะ
นั่นรู้
ใช่ค่ะแล้วก็
หน่อน้อยๆนะ
แล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำพริกกะปิอะไร
ที่
ทางนี้
เออแม่น
เงี้ยอร่อย
ถาม
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ค่ะน้ำพริกอันนี้อร่อยใช่
ใส่มะเขือพวงเนาะ
นี่แม่อบนะเขา
ใจแล้ว
ใช่
จะจัด
อะไรจ๊ะ
รู้อยู่ในแล้วตัวแก้
ให้อยู่หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มอย่างเงี้
หน่อไม้ต้ม
อ๋
ยอร่อยแม่
น้ำพริกกะปิ
อค่ะค่ะ
น้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ย
มีมะเขือพวงเดี๋ยวพรุ่ง
ถามเรื่องโสด
มันไม่ได้
นี้ก็ต้ม
จะไม่โสดต้องถาม
กินนานมันไม่ได้
ก็ได้
ต้องถามเมียก่อนถ้าเมียอนุญาตให้โสดก็จะโสด
กินนานอย่างเงี้ยมันหากินที่กรุงเทพมัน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 ไม่
มันมันบ่สดน
ใช่มัน
มัน
ะ
ไม่สด
ไม่สดแล้วมันไม่อร่อยก็เหมือนเหมือนไข่มดแดงอ่ะเห็นไหมเวลามัน
เออ ถ้าเมียบอกว่าโสดได้ก็โอเค
เคยฝันไหมว่า
ทำไปในกรุงเทพอ่ะไม่มีรสชาติเลย
ว่าจะมาบ้าน
แต่ถ้าเราแบบสดสดอ่ะของจากรังใหม่ๆเนี่ยมันจะมี
ว่าจะได้มาบ้านกกอกไหมเคยฝันไหม
แค่นั้นนัดกับพี่ดาบตั้งแต่เมษาซะด้วยซ้ำไปที่จะมาที่กกอก
ความหวานความมันนะ รสชาติ ความอร่อยมันต่างกัน
ค่ะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยก็โควิด
ไฟมันไฟมันไฟ
โควิดมาตอนสิงหาก็มา
ไฟ ขาว
มาตอนที่เขาล็อกดาวน์ใช่ไหมก็ไม่ได้
ดำเลย
อืม
มาทีเนี้ยก็พอดีแหละ
คือคือคือนั่งนั่งตั้งแต่ไปนั่งอยู่ในห้องบางกะปิ
มีมีใครล็อกก็ ต้องมาแล้วต้องมาให้ได้
มันไม่ถูกแดดเลยนะ
อืมเนาะ
อยากเจอเนาะ
นั่งไลฟ์สดอยู่ในห้องนั่นแหละ
<laughs> อยากเจอเพราะว่า
อยากจะเห็นว่าหมู่บ้าน
เรื่องราวข่าวสารก็
ใช
แบบนี้จะอยู่
เก็บตกเรา
่
แบบไหน
นั่นแหละก็นั่ง
ใช่ค่ะ
ตอนเช้านะเจ้าต้องเก็บภาพ
คือแค่น่ะชอบบรรยากาศ
ก็ไปเจอฝนก็ตกเปียกแต่น้ำ
ภูเขาแล้วก็หมอก
ทะเลหมอก
ภูเขานี้ล้อมไหนอัน
ใช่ค่ะ
ขาวเหมือนกัน
นี้อยู่อยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวตอนเช้านะมาเบิ่งนะ
ตรงกลาง
ทัวร์ลง
โอ้โ
พอเห็นคลิป
อ่า
ห
พี่ๆนี่แหละตอนเช้าเขาถ่ายอยู่เขาถ่าย YouTube แล้วแคทเห็นหมอกมันลงตรงภูเขาพอดีอ่ะมันเป็นอายเหมือนเหมือน
เฉยๆถามเฮียดีแล้วกัน จบแล้วจบแล้วเรื่องทัวร์มัน
แล้วเห็นแล้วเห็นบ้านนาแตในนานาแตก็
นั่น วันนั้นเราก็อยู่ด้วยกันเนาะไป
อ๋อก็สวยใช่
เห็นแกถ่ายหมอกลง
ไลฟ์สดไลฟ์สดนี่แหละ
แคทว่า location ของกกอกนี่คือ
มีเขาเอาผม
ได้
บรรยากาศมันมันภูมิประเทศดีอ่ะ
เดี๋ยว
มีมีภูเขา
เขต
พรุ่งนี้
ล้อมรอบ
เขตที่พักเขตจังหวัด
ตอนเช้าค่อยเบิ่ง
ใช่
สกลนครครับ
เจ้าก็กลับไปนอนแต่หัววันเดี๋ยวตื่นสายเดี๋ยวไม่ทันไม่ไม่ทันหมอกลง
อ๋อเหรอครับหน้าขาวหรือหน้า
ใช่ ตอนเช้า
อืม
ซีด
เหตุผล
นะคะ
ถ้าออกไกลเมียเมื่อไหร่
อันที่เห็นอยู่ตอนนี้นะไม่
หล่อขึ้นใช่ไหมหล่อขึ้นด้วยหน้าขาวขึ้น
อัน ทนายแคทไม่ไม่ตัวใหญ่นะ
ไม่
ที่ที่ยายชูมนี่คือกล้องใหญ่เฉยๆนะ
เอ้าก็มาถึงแล้วสะดวกปลอดภัยได้ทานอาหารอร่อย
หน้าใหญ่เฉยๆแต่ถ้าว่าตัวจริงเนี่ยสาปาน
กล้องมันถ่ายใกล้มันซูมไง
เดี๋ยว
นี่จะเป็นคนใหญ่กว่า
เขายังตะลึง
ใหญ่กว่าสาว
สามสี่คืนนี้มาอยู่
อืม
ปันตอนตัวใหญ่
พี่หลวงหรือเปล่า
พฤหัส
กว่าเนี่ย
ใช่
นี้ก็
แขน
ใช
สปา
มี
เขินใหญ่
่
ฝากเนื้อฝากตัว
กว่า
อยู่อยู่ในกล้องมันเหมือนมันขยายใช่ไหม
ด้วยนะครับ ที่ไหนก็ทัก
ใช่
คะ
นะ
ค่ะ
มาไกลให้บอกทนายเขาสวย
อยู่ในกล้องมันขยาย
นี่กระดูกเล็กนิดเดียว
เออนั่นแหละ
ก็เหมือนเขาเห็น
เนี่ยหุ่นอย่างนี้เขาเรียกหุ่นหุ่นดารา
แม่น
หุ่น
หุ่น
อีหลี
ดาราหุ่นนางแบบ
หุ่นนางแบบ
ตอนนั่งมาในรถนี่โอ้ยหนูหนูหนูเมารถค่ะ
เวลาเข้ากล้องอ่ะ มันจะได้เป๊ะเลย
แม่น
หนูเมารถพอพอเจอกล้อง
แต่นี่ก็ยังหน้าบวม
สวยนะเนาะ
เวลาเข้ากล้องจะได้เป๊ะเลยหุ่นดารา
นี่คุณดาราเขาจะหุ่นเล็กๆอย่างนี้แหละ
ใช่ดาราจะตัว
เอา
ดารา
นิดเดียวไม่ว่า
เออ
เนาะ
จะเป็นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นกบสุวรรณันท์
เดี๋ยวมาบอก
อืม
อะไรนะ
นะเดี๋ยวจอดรถแต่งหน้านิดนึงก่อน
ไม่ว่าจะเป็น
น้อยบ่น้อยน้อยบ่
ลงแป้งก่อนเติมแป้งไม่ทันแล้ว
นิดเดียวตัวนิดเดียว
เช่าทนายแคทนี่บ่
อย่างนี้แหละหุ่นอย่างนี้แหละ
โอ้ยเนาะ
เห็นมาเยอะแล้วดารานะ
อ๋อ
ฝากอย่างเดียว
ก็ช่างทอยเห็นตัวจริงแล้วดีใจค่ะ
รักกันให้มาก
ใช่ หุ่นอย่างเงี้ยหุ่น
รักกันให้มาก
ขอ
เข้ากล้องได้
ดูแลกันและกันแค่นั้นแหละ
ขอบคุณนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จบคลิปแค่นี้นะคะ
รักกันและดูแลกันและกัน
ขอบคุณนะคะ
สำหรับบ้านกกอก
อืมน่ารัก